หวัดดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มากินอาหารกับยายปู อาหารครบห้าหมู่ ครบห้าหมู่ของยายปูมีจั่งซี้ค่ะ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง เรากินอาหารแบบง่ายง่ายแต่ว่าครบห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งคือพวกโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์เนาะค่ะเนาะ ก็มีเนื้อสัตว์ต่างๆ มื้อนี้ก็มีเล้ง เนื้อหมู ไข่ หมู่ที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ หมู่ที่สองหากินง่ายง่าย <laughs> หมู่ที่สองก็คาร์โบไฮเดรตก็ข้าวเรานี่ล่ะค่ะ สิเป็นข้าว สิเป็นก๋วยเตี๋ยว สิเป็นข้าวเจ้า ข้าวเหนียว สิเป็นก๋วยจงก๋วยจั๊บได้เบิดค่ะ อันนี้คือกล่องข้าว ทัพพีหนึ่งของข้าวเจ้าส่ำกันกับครึ่งทัพพีของข้าวเหนียว แต่ว่ายายจิตก็สิกินจนอิ่มหั้นล่ะ บัดทีนี้แร่ธาตุพวกวิตามินต่างๆที่ได้จากผักใบเขียวที่ได้จากพวกผักต่างๆก็มีบักอึ มื้อนี้บักอึผัดใส่ไข่เอาไปเทิงวัดเทิงของเจ้าของกินนำ เพราะว่าบางครั้งมันรักษาได้ทุกอย่างนี่ ได้เทิงผักได้เทิงไข่ แต่ว่าตามสัดส่วนของมันเราเฮ็ดตามแต่ละมื้อไป แต่ว่าบอกก่อนว่าอาหารห้าหมู่บ่ได้อยู่ที่ภัตตาคาร อยู่ที่เราเฮ็ด ราคาหลายบ่ บ่หลาย บัดทีนี้วิตามินต่างๆที่ได้จากผัก บักม่วง ถ้าบักม่วงดิบนะคะ เฟียงเดียวก็พอแล้ว แต่อันนี้เฮ็ดหนึ่งหน่วย ก็ให้พวกวิตามินของเราคือกัน พวกนี้คือวิตามินที่ได้จากผลไม้พืชผักต่างๆ พวกบักหุ่ง ตำบักม่วงอันนี้ บักม่วงดิบนี่ เราได้เทิงโปรตีนนำเดะ บักม่วงพวกนี้ เพราะฉะนั้นไขมันเราก็ได้จากนี่เดะ ต้มเล้ง มันก็สิมีมันหมูอยู่ในนี้พร้อม เพราะฉะนั้นอาหารครบห้าหมู่บ่อยู่ที่ว่าภัตตาคาร บ่อยู่ที่ว่าหม้องราคาแพงๆ กินของเรานี่น่ะ ราคาบ่หลาย กินเที่ยวนี้บ่เบิดเราก็กินตอนเที่ยงได้ เพราะว่ามันบ่ได้บูด อาหารที่เขาขายในร้าน เขาก็อยู่ได้ถึงมื้อหนึ่ง ของเราก็อยู่ได้คือกัน นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้อาหารของยายปู ยายปูอยากให้รู้ว่า การอยู่แบบปกติของคนทำปกติ มันบ่ได้แพง แต่ว่าครบห้าหมู่ได้ทุกวัน เราสามารถกินแบบว่า สามารถบอกได้ว่ามันมีอิหยังแหน่ ครบห้าหมู่ของเราคือหนึ่ง ประเภทหนึ่ง โปรตีนที่ว่าให้โปรตีนที่เสริมสร้างสึกหรอของร่างกาย เฮ็ดให้เราเจริญเติบโต แล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรตนี่ก็ให้พลังงานความอบอุ่น คาร์โบไฮเดรตก็คือข้าว พวกแป้งพวกหยังได้เบิด วิตามินก็อันนี้ช่วยในการขับถ่าย อันนี้ก็วิตามินต่างๆที่มีพวกวิตามินหลายอย่างอยู่นำกันในผักผลไม้ บ่จำเป็นต้องอยู่ภัตตาคาร มาบัดทีนี้ยายจิตสิพากินข้าว กินข้าวแต่ละมื้อบ่ต้องกินราคาแพงแต่ว่าได้เบิดทุกอย่างไอ้ที่หลีกเลี่ยงบ่ได้อย่าลืมเด้อค่ะเด้อช้อนกลางสักไว้ทุกอันเลย ช้อนตัวเองแล้วก็ช้อนกลางเราอย่าลืม การกินข้าวต้องมีช้อนกลางทุกวัน เพราะว่าอาหารบางอย่างเรากินบ่เบิดเราสามารถกินได้เบิดมื้อ มันบ่บูด นี่เดะ นี่ ผักทุกอย่างใส่เห็ดหอมพร้อม เนื้อสัตว์พยายามอย่าให้ขาด คันเราคิดเห็นเนื้อสัตว์อิหยังบ่ได้ มองหาไข่อย่างเดียว ไข่มันอยู่ในพวก โปรตีนพวกนมพวกไข่อยู่ในโปรตีนอยู่แล้วนมไข่ปลา ต่างๆปลากระป๋อง การกินอาหารครบห้าหมู่คันเขาถามว่าเจ้ากินอาหารครบห้าหมู่บ่มื้อนี้เราสามารถตอบได้ว่าอาหารแต่ละเรากินแต่ละอย่างเนี่ย มันครบ ได้ตามสัดส่วนที่ว่า ในร่างกายของเราต้องการ ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว ในตู้บางมื้อก็กินข้าวเจ้าบางมื้อก็กินข้าวเหนียวเพราะว่าบางมื้อก็เอาไปวัดข้าวเจ้าบางมื้อก็เอาไปข้าวเหนียว ผักนี่ก็ฟักทอง ช่วยให้เราย่อย อาหารย่อยของร่างกายเด้อค่ะนี่ ที่ว่ายายจิตอยากให้รู้แบบนี้เพราะว่ายายจิตการกินข้าวทุกวัน เราคิดง่ายๆง่ายๆโดยที่ว่าบ่ต้องใช้หัวสมองแต่ว่าให้เราเป็นพฤติกรรมของเรากินทุกวันคือครบห้าหมู่ ครบห้าหมู่มีหยังแหน่หมู่ที่หนึ่งโปรตีนเรารับได้ว่าโปรตีนคือหยังมาจากไข่ เนื้อสัตว์ผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆ จากไข่โปรตีนแล้วคาร์โบไฮเดรตก็ข้าวเรานี่เดะมองเห็นง่ายๆ บางครั้งคนคิดว่าพวกเจ้ากินอาหารครบห้าหมู่บ่ ครบนะ บัดนี้พวกแร่ธาตุ แร่ธาตุได้จากพืชผักต่างๆบางครั้งเราก็ผัด ผักนั่นใส่ผักนี่ได้อยู่แล้วบัดนี้เราผัดบักอึ บักอึใส่ไข่ ครบเบิดเลย อันนี้ เบตาแคโรทีนมีเบตาแคโรทีน ยับยั้งพวกเซลล์ทำให้เกิดมะเร็ง บัดนี้พวกผลไม้เรามาในลักษณะของมะม่วงดิบ มะม่วงดิบปกติแค่เฟียงเดียวแค่นะแต่อันนี้มันเฮ็ดหน่วยหนึ่งเลย ไขมันเราได้จากหยังรู้บ่ ต้มเล้ง มันหมู มันนี่มันได้ไขมันเราได้ทั้งจากพืชจากสัตว์ แล้วก็ผัดอันนี้อันหนึ่งเนี่ย ผัดไข่ ใส่ฟักทอง มื้อนี้ก็ครบห้าหมู่แล้วเนาะค่ะเนาะปะเรามากินกัน การกินอาหารครบห้าหมู่บ่ได้อยู่ที่พัฒนาคารบ่ได้อยู่ที่ภัตตาคารหรืออยู่โรงแรมใหญ่ๆมันอยู่นำบ้านเรานี่แหละราคาถูกบ่บ่ถูก ซื้อเล้งมาแต่มื้อวาน ต้มเล้งนี่ต้มทุกวันทุกวันเพราะมันได้ทุกอย่างในกระดูกหมูเนี่ยถ้าต้มหลายๆหลายๆนี่เขาเอิ้นว่ามันมีคอลลาเจนออกมา สารคอลลาเจนคือยับยั้งการบ่ให้เนื้อย่นบ่ให้หยังหั้นน่ะบ่ให้ผิวหนังเราย่น เรากินแค่นี้แหล้ว แต่ว่าไอ้ที่ลืมบ่ได้อย่าลืมช้อนกลางเด้อค่ะเด้อถ้าเรากินช้อนกลางนี่อาหารเราอยู่ได้เบิดมื้อ เราบ่ต้องไปหากินหม้องใดเลยบ่ให้ออกจากบ้านก็คือบ่ต้องออกจากบ้าน มากินข้าวนำกันกับยายปู นี่ล่ะยายปูกินอาหารห้าหมู่ทุกวัน ห้าหมู่ที่เป็นรูปธรรมอธิบายได้ เรากินของง่ายง่ายง่ายๆ ความเป็นอยู่นี่ล่ะยายปูมีช่องหนึ่งคือช่องเกี่ยวกับอาหารยายปูอยากให้คนกินอาหาร ที่เป็นปกติแหมค่ะบ่ได้กดดัน อาหารห้าหมู่ปกติบ่ได้กดดันบ่ได้ต้องมีคนมาบอกเราทุกมื้อทุกมื้อบ่ได้มีคนมาเว้ามาว่าเราทุกมื้อว่าเจ้ากินอาหารจั่งใดทุกมื้อบ่เรากินทุกมื้อแต่การเจ็บป่วยมันเป็นไปตาม คนเว้าทางธรรมมาเว้าคือเกิดแก่เจ็บตายมันปกติของคนอยู่แล้ว มื้อนี้แค่นี้ค่ะมากินอาหารห้าหมู่นำกันยายจิตสิเว้าในลักษณะอาหารสำหรับผู้เฒ่าแล้วก็ทุกเวททุกวัยทุกเพศทุกวัย มากินอาหารนำกันค่ะแล้วก็การที่กินอาหารห้าหมู่หรือ อาหารแต่ละอย่างที่เรากินคุณ ประโยชน์ มันมีในตัวของมันอยู่แล้วแต่ละมื้อห้าหมู่บ่ต้องได้ไปคิดยากว่ากูห้าหมู่บ่น้อนี่ล่ะห้าหมู่มีแค่นี้ล่ะ เราอธิบายได้ว่าไข่ ผัก บักม่วง แล้วก็ไขมันอยู่นำกันอยู่แล้ว ห้าหมู่ยายปู